ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมา คลุมผ้า ยางตัว ตู้อบที่ผมทำนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ผมคลุมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเอาโครงเนี่ย ตั้งตรงกลางของผ้ายางนะครับ ผ้ายางที่ผมมีก็ซื้อมาขนาด 2x3 นะครับ อาจจะเล็กกว่าโครงนิดนึงนะ ก็เลยอาจจะมีปัญหาอยู่ด้านข้างตอนนี้ครับ ที่ผมต้องใช้สกอตเทปติดนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาในการ ยังไง ไม่มีปัญหาในการแบบตู้เขายังอบได้อยู่ปกตินะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะใช้ตัวคลิปล็อกที่ซื้อมาจากออนไลน์นะครับ ล็อกตัวผ้ายางกับ ตัวโครงท่อ PVC นะครับ ด้านข้างผมก็จะแปะเทปเอา พับแล้วก็หามุมแล้วก็แปะเทปด้านในนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้อง ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะว่าจะ DIY ด้านข้างเป็นยังไงเนาะหรือว่าจะตัดนะครับ แต่ว่าผมเลือกเป็น ไม่ตัดดีกว่านะครับ เพราะว่ายังไงผ้ายางเราก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้อยู่แล้วนะครับ เผื่อเราถอดหรือยังไง ก็ผมใช้เทปติดเอานะครับ ครับก็หลังจากที่ผมลอง ใส่พลาสติกคลุมดูนะครับ ก็ พลาสติกที่ผมใช้เป็น 2x3 เมตรนะครับ อาจจะ พอดีเป็นนิดนึงเนาะผมก็เลยใช้วิธีพับเอานะครับ ผมไม่ได้ตัดแปะเนาะเหมือนถึงว่าตัดแล้วก็ ใส่เป็นช่องๆไปนะครับ อันนี้ผมใช้ทั้งผืนแล้วก็เอา ตัวโครงตั้งบนพลาสติกนะครับ แล้วก็ห่อขึ้นมา ก็อาจจะไม่สวยตรงด้านข้างนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราพับๆแล้วก็ ยึดเอาตัวล็อกใส่ไปนะครับ ส่วนด้านบนผมก็จะ ให้เปิดได้ประมาณนี้เนาะ ก็จะเปิดได้ แล้วก็ปิดลง ด้านข้างทั้งสองข้างผมก็ใช้วิธีพับเอานะครับ แล้วก็ล็อก แล้วก็มีบางจุดที่ต้องใช้ เทป แปะเอานะครับ เพราะว่า ผ้ายางที่ผมซื้อมา 2x3 พอดีเกินไปเนาะก็เลย ใช้วิธีการแปะเทปตรงรอยต่อนิดนึงนะครับ ถ้าจะให้ดีเอาเป็น 3x3 มาก็ได้ครับ หรือถ้าเพื่อนๆจะใช้วิธีวัดแล้วก็ตัดขนาดแล้วก็แปะลงไปแล้วก็ยึดอาจจะดีกว่าวิธีนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่อยากตัดผ้ายางนะก็เลยใช้ห่อเอา ก็ใช้คลิปล็อก ก็ขั้นตอนห่อนี่ถือว่ายากกว่าการต่อ ตัว PVC เป็นโครงขึ้นมาอีกนะครับ ก็ถ้าใคร อยากจะลองต่อดู หรือว่าจะลองทำตัวตู้อบก็สามารถหาอุปกรณ์แล้วก็ลองทำดูกันได้ครับ อันนี้เป็น ผมลองทำแล้วก็ไม่ได้ วัดอะไรเลยนะครับ ก็คือหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ ลองซื้อมา อุปกรณ์ทุกอย่าง ก็อาจจะมีงบบานปลายบ้างครับตัวนี้ผมซื้อมาก็ ราคาเฉียดพันนะครับ ตีไปตีมาผมซื้อมาเยอะแยะ แล้วก็ อุปกรณ์บางตัวมันก็เหลือด้วยนะ เหมือนข้อต่อพวกนี้ก็เหลืออยู่เยอะแยะเลย แล้วก็ตัวล็อกนี้ผมซื้อมาขนาดมัน เป็น 1/2 แต่พอมาใส่แล้วมันแบบแทบจะสวมลงไปไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเอา ตัว เหล็กที่เขา อันนี้นะครับ ที่มามันจะมีสวมมาเป็นเหมือนสปริง ผมก็ถอดออกนะครับ แล้วก็อ้ามันกว้างๆแล้วก็ยัดลงไปก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ตู้อบขนาด จิ๋วแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่มากนะตัวนี้เอาไว้อบ เล่นๆหรือว่าเอาไว้พักฟื้นต้นไม้ที่ แบบต้องการควบคุมอุณหภูมินะครับ
อันนี้ก็ เป็นบอนสีที่ผมใส่ไว้ก็เต็มตู้เลยนะครับ เกือบเดือนแล้วแหละ ตั้งแต่ผมทำ ตู้อบแล้วก็ ใช้พลาสติกคลุมนะครับ ผมใช้พลาสติกคลุมแบบ ไม่ตัดเลยแล้วก็ ขนาด2 คูณ 3แล้วก็เอาตัว ตู้นะครับ โครงไปตั้งอยู่ตรงกลางเลยเนาะ แล้วก็เอา พลาสติกเนี่ยคลุมขึ้นมาแล้วก็ยึดด้วยตัวนี้ ก็สามารถหาได้ตามร้านวัสดุนะครับ พวกการเกษตรหรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้ โอเค เรามาดูต้นไม้กัน โอเค นี่เป็นต้นไม้ที่ผมใส่ไว้นะครับ ก็หลังจากที่สังเกตดู น้ำผมใส่ประมาณนี้ สีน้ำเขาก็จะ ดูเข้มนิดนึงก็เพราะว่าเป็นเพราะกาบมะพร้าวครับที่ผมใส่ไว้ในกระถางด้วย ใส่ไว้ก็สังเกตได้เลยว่าใบเขาจะโตไวแล้วก็ สีสันเขาจะสดนะครับ แล้วก็ หลอดใหม่ก็จะแทงบ่อยเร็วมาก เหมือนอันนี้เห็นไหมหลอดใหม่ก็ขึ้นแล้ว โอ้ใบมันก็ติดนิดนึง อันนี้เห็นไหมหลอดใหม่ก็แทงเร็วมาก เหมือนตัวอันนี้ก็เริ่มแทงหลอดใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นใบใหม่แทงมาสักพัก อันนี้ก็เป็นหลอดใหม่ อันนี้ก็เป็นหลอดใหม่นะครับ เพิ่งขึ้นมา สตรอเบอรี่สตาร์ก็ เหมือนเขาจะเพิ่งเป็นใบนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อันนี้ก็เพิ่งหลอดใหม่ อันนี้ ก็คือพูดง่ายๆคือพอเอาพวกบอนสีเนี่ยมาไว้ในตู้อบอย่างเงี้ย บอนเขาจะปรับตัวแล้วก็ เหมือนกับอากาศเขาแบบ support ตัวของบอนสีเขาอะครับก็เลยทำให้โตไวแล้วก็ งอก ใบเขาแบบงอกเร็วมากเหมือนกับอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็งอกใบสองใบขึ้นมาเลยครับแต่ถ้าเราตั้งไว้ นอกตู้นะครับก็ อันนี้เป็นนอกตู้ช่วงนี้นะมันค่อนข้างจะ ทำให้บอนสีแบบสภาพไม่ค่อยสวยนะครับเหมือนจะอาจจะงอเงี้ยเหมือนกับ คอตก เพราะว่าอากาศช่วงนี้มันจะชื้นนะครับบอนสีเขาไม่ชอบชื้นหนักๆนะ เขาชอบร้อนชื้นนะครับแต่ว่าถ้าชื้นเยอะไปอากาศ อย่างเงี้ยความชื้นในอากาศมันเยอะไปก็จะทำให้บอนสีเขา ไม่ค่อยโตแล้วก็ทิ้งใบนะครับก็เลยต้องมีตู้อบ โอเคครับก็การวางตู้อบ ก็เลือกที่ โดนแดด น้อยๆหรือว่าโดนแดดไม่โดนแดดตรงๆตู้นี้ก็จะโดนแดดช่วงตอน4 โมงเย็นนะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงนี้มันจะมีชายคาแล้วก็ต้นไม้บังอยู่นะครับ ก็ทดลองวางมาเกือบเดือนหรือว่าประมาณ15 วัน 20 วันนี่แหละ หลังจากที่ผมทำตู้ผมก็มาวางเลย ก็ ถือว่าผ่านตรงนี้ ในช่วงนี้นะแต่ว่ายังไม่แน่ใจถ้าเป็นช่วงเมษานี้ร้อนจัดไม่แน่ใจว่าต้องย้าย ตู้หรือเปล่า ก็มาอัปเดตนะครับว่าตู้เนี่ยโอเคทำแล้วก็สามารถใช้ได้ส่วนผ้ายางตัวนี้ผมก็ไม่ได้ตัดผมใช้2x3นะถ้าเป็นขนาดตู้ตัวนี้ถ้าใครไม่ดู ยังไม่ดูไอ้ขนาดตัวนี้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ก็คือ2x3 ความหนาตัวนี้เป็นแค่100ไมครอนถ้าให้ดีผมแนะนำเป็น150กำลังดีตัวนี้บางเกินไปนะ ถ้าให้ดีก็เป็น150ดีกว่ากำลังดีหนานิดนึงแล้วก็ใช้รับน้ำได้ดี กว่านี้นะครับ ก็คือถ้าตัวเนี้ยผม ใช้2x3ใช่ไหมไอ้ถุงพลาสติกเนี่ยแล้วก็เอาตัวโครงเนี่ยไปวางตรงกลางแล้วก็ ค่อยๆพับขึ้นมาแต่ละด้านนะครับ ก็เอาตัวเนี้ย เอาด้านหลังพับลงมาให้เต็มเพื่อจะมาดึงไว้ติดกับด้านหน้า ทีนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ด้านข้างนะเห็นไหม ผมก็ไม่ได้อะไรมากผมก็ติดเป็นสกอตเทปไปนะครับแปะ พับลงมาแล้วก็ไปติดสกอตเทปด้านใน ก็อยู่เหมือนกันก็หมั่นตรวจเช็คตู้บ่อยๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ผมขี้เกียจตัดนะครับเพราะว่าถ้าตัดอาจจะมั่นคงกว่าแล้วก็ดูสวยกว่านะแต่ผมใช้เป็นวิธีติดก็แล้วกันนะเผื่อ ผ้ายางเราเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนอะไรก็สามารถไม่ต้องตัดแกะอีก ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเรามีอะไรมาอัปเดตเกี่ยวกับบอนสีหรือว่าพวกโคโลกาเซียเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตในช่องนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ